เอาละกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมในช่อง sweeperGaming ตัวนี้ก็อยู่เกม Into the Dead ภาค2นะครับ เป็นเกมมีไอ้งั่งตัวหนึ่งที่ขับรถพ่วงแล้วก็ชนกับซอมบี้ตัวหนึ่ง มันก็เกิดการเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมา นี่เดี๋ยวผมจะเล่นไม้ดูเลย นี่ด่านแรก ชุบ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมเล่นไปไกลแล้วผมจะเล่าให้ฟังให้หมดเลยว่ามันเกิดที่อะไรขึ้นมั่ง โอเคเริ่มจากมีนกกาตัว2 3 4 5 6ตัวนะ แล้วก็นี่ไงพระเอกเรากำลังขับรถเงี้ยนๆอยู่นะ ส่วนไอ้ตัวที่ผ่านหน้าคือซอมบี้นะ หรือว่ามึงคนเปล่าวะกูก็ไม่รู้ในใจ นี่คือเนื้อพระเอก
How far away are you? There was another broadcast. It's spreading faster than they thought. You should be here.
I heard it. Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can.
แล้วก็พระเอกก็เกิดการเสื่อมรถแล้วก็ชนซอมบี้ตัวนี้นี่แหละ หลังจากนั้นพระเอกก็ตายหาทันทีอ๋อไม่ใช่ เจมส์มึงลืมลูกหรือเปล่าอันนั้นไงมึงอย่าลืมลูก
Oh!
เรียบร้อยก็ไปตายหาแล้วครับจบจากไม่ใช่ มันยังรอดไหมนะ
Hell! Oh, the truck's wrecked. I'm okay. I'll get to you.
โอ้ยแม่งใครมาเบิ้ลรถวะ เอาละ ถึงเวลาพระเอกของเราปึ้งต้องยิงนะครับต้องกดยิง ชิปต้องกดยิงนะครับ ซอมบี้จะขนาดนี้ยิงแม่ง โอ้ชึกชึก ต้องวิ่งนะทีนี้มันจะลงร้อน เอาลูกเอาตายวงไม่อันตายวงไม่ ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายหรอกนะ มึงเชื่อตัวว่ามันไม่ตายหรอก ต้องกระโดดข้ามนี่ด้วยมันเป็น quest ภารกิจ แม่งตัวไหนก็ขึ้นมากูยิงตายหาหมด เชียร์เชียร์กันเลยเชียร์เชียร์เชียร์ตัวนี้อึด ยิงซะมั่งกระสุนเยอะ จบด่านที่หนึ่งฟังพระเอกกับนางเอกคุยกันต่อ
Here. Are you okay? Where are you?
I'm okay. I'm on foot.
Jesus.
What?
They're everywhere. There's so many this time.
Where? We're coming to get you.
No! Take Maggie to Dad's. Barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you.
You went too far out.
Yeah, I told you so. I get it.
จบเพียงเท่านี้การสนทนาที่ไม่มีหาอะไรมาก พระเอกนั่นคร่าวๆนะคือพระเอกบอกนางเอกว่า ตอนนี้ก็กำลังเดินเท้าไปอยู่นะซึ่งนางเอกจะมาช่วยแต่พระเอกบอกว่าไม่ต้องมาช่วย เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลาที น่าสงสารมาก เปิดกัน อาหารซูด็อก ร้านค้า ดูวิดีโอไม่ดูเสียเวลา ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้เป็นภารกิจประจำวัน แล้วก็ภารกิจที่2เนี่ยก็คือตรงนี้นะผมจะเล่นในสัก3ด่าน ถนนสู่ความย่อยยับ บทที่1 chapter ที่2เฮเลนอยู่ที่บ้านพ่อน่าจะปลอดภัยกว่าจงเดินต่อไปมีสมาธิและถ้าเจ้าสิ่งนั้นเข้ามาใกล้ก็จงกำจัดมันซะ พูดอย่างกับพระเอก ภารกิจฆ่าด้วยปืนลูกซองในระยะเผาขนพาน้องซูด็อกไปด้วย นี่นะคือคำแนะนำนะดูเองก็แล้วกัน น้องซูด็อกมันจะกำจัดซอมบี้ได้หรือไม่มาดูกัน ฆ่า2ตัวครับผม เอ้ยตัวนี้ยิง กระสุนหมดเชี่ยจะตายหา มาอย่างเท่อย่างกับวงบอยแบนด์ยิงตายหาหมด ไอ้หมายี่นี่มันแม่งซีน เป็นไงกูโหดปะ ผมโหดมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวย่อยหมายิงให้ดูนี่ ตัวนี้ เอ็ดแมนไอ้หมาเปรต ขอบคุณครับพี่น้อง อ๋อหมดแล้วเหรอ ฟังต่อ
James, are you there?
We just pulled into Dad's. We'll be here for now. But don't be long.
That's great. Hey, could you put Maggie on?
Daddy!
Hey, Pumpkin. Look, I've just had a little trouble with the truck, so I'm gonna be a little late. You look after your aunt for me, okay? I'll be there soon. I love you, sweetie.
แคปรูปหน้าปกเอาไว้
I love you too, Daddy.
เอาละผมได้รูปหน้าปกแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ง่ายๆนะคือพระเอกเนี่ยได้คุยกับลูก แล้วก็บลาบลาบลาจบเท่านั้น ภารกิจสำเร็จอีกแล้วหนึ่งอย่าง จะได้อะไรวะ ได้ส่วนประกอบของปืนไทยประดิษฐ์ ภารกิจวันนี้เสร็จไป2ภารกิจ นี่ได้ตังค์ มี 3,000 บาทได้ตอนนี้ ต่อไปภารกิจประจำวัน ไปสิ้นแล้วหนึ่งอันไป ฆ่าได้เยอะจบ ถ้าฆ่าได้เยอะก็จะได้ของดีๆแต่ว่าฆ่าได้น้อยก็ได้ของดีมากๆดีจนแบบไม่อยากจะได้เลย เห็นไหม แล้ว โอ้ชื่อเอ้ยเหรียญปืนพกไม่จะปืนสอง ไอ้ยับพก เอาหมดแล้ว เร็วจังวะ เอาใครบีบแตรวะ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายไม่เก่าไม่เก่า ไม่เก่าไว้กูใหม่ กู ใช้2นิ้วยิงแม่งดีกว่าง่าย แบบนี้ง่ายเว้ย เฮ้ยกูยิงรัวเว้ย เอ้ยเหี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 ้ยเกือบตายไปแล้ว ยิงรัวใช้2นิ้วยิงแม่ง ยิง กูมี skill ยิงรัวเว้ย มาดิมาดิ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวเว้ยกูมี skill ยิงมือเร็ว ใช้2นิ้วแหละยิง เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย แมมกูตาย เหยียดแมมกูตายเหยียดแมมกูตาย ตายวงกงกวาดเรียกกูนึง จะเด้อได้ตอนนี้เองไงยะ โอเคครับเริ่มใหม่นะครับ มึงแค่ไม่ที่กัดกูเมื่อกี้ จะมาแก้แค้น เอ้ยไอ้เหี้ย ตายไปรอบนึง เกมนี้มันยังดีหน่อยที่ว่าเราโดนระเบิดแล้วเราไม่ตาย ก็เกมนี้นะ เอ้ยกูนี้เนี่ยอะไรที่มันยิงผมเมื่อกี้เนี่ย มีดเราก็ไม่มีแล้วนะ อย่าซ่ามากอย่าซ่ามาก เยี่ยมผมตายไปอีกรอบนึง เออเอ้ยเย็ดแมมกูตายแล้ว ผมว่าต้องมาเปลี่ยนกราฟิกดีกว่า แบบต่ำสุดเลย แบบนี้สิเกมลื่นไหลหน่อย เกมลื่นไหลหน่อยแบบนี้ดิ เรียกว่าดี นี่เรียกว่าดี นี่เรียกว่าดี ไม่ตายได้ไงเมื่อกี้ เราต้อง save ชีวิตหน่อยนะแต่เราไม่อยากบู๊มาก นั่งไปขออภัยด้วยนะผมจะลดเสียงให้ เฮ้ยเอาไม่ทัน เสียดาย เฮ้ยแม่งไม่ตายเว้ย เอ้ย ไม่ตายมั้ง เดี๋ยวไงเอาลงเอา ตายแล้วโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย ขอในคำหยาบนิดนึง ตายโอ่งอะไรกันเอ้ยเหี้ยแม่งกูรอดมาได้ไงเมื่อกี้ เออแม่งยิงไม่ได้ ยิงไม่ถึงเหี้ย มาดิ พลัง ต้อง save ชีวิตหน่อยให้3เหรียญ เชี่ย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  เต็มเลยข้างบนเนี่ย ฮ่าฮ่าติดไปซะ ใช้สีนิ้วยิงแม่งเลย ใช้4 นิ้วยิงกว่า เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดครับเมื่อกี้กดผิด ลงห้องอยู่นะ โอ้ยยิงมั่วๆเลยเนี่ย แต่มันยิงไม่เข้าจริงวะ ตอนแรกกูวิ่งสู้ฟัดแล้วเว้ย เกมกูรอดแน่นอน แม่งยังเยอะ มี skill แบบทำ กูมี skill ที่ ไม่ได้ เฮ้ยแม่งไม่ตาย เออ ไอ้เหี้ยไม่เข้าไม่ตายสักทีวะ โอ้ยยิงไม่โดน น่าจะยิงไม่โดน มาดิ ชิบหายแล้ว โอ้ย เชี่ยกูรอดมาได้ไงวะเมื่อกี้รอบที่38แล้วเว้ย แม่งยิงรัวดีกว่า เออ มันยิงรัว เออมันยิงรัวได้เว้ย เด็กกูแบบนี้ เด็กโจร โจร เสร็จโจร โจรเว้ยยิงรัวได้แล้วเว้ยเสร็จโจรแบบนี้ เสร็จโจร เฮ้ยติด มาดิ มารุมกันเลยไม่กลัวแล้ว เออไม่เป็นไรภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว รอบนี้ตายได้ไม่เป็นไรเพราะเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้จบไปเป็นเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับซึ่ง แม่งกินมาตั้ง14 นาทีกันเลย ตัดยาวตัดยาว ดูของรางวัลกัน เยี่ยมได้ปืนมา ตำแหน่งที่5อย่างดีโอเค ตัดยาวเลยรอบนี้